โอเคครับ เมื่อเราเข้ามาสู่เว็บเพจ dpu ac.th เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพบหน้าตาของเว็บเพจเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราเข้ามาที่หัวข้อ DPU International College คลิกเข้าไปหนึ่งที รอสักครู่นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าเพจของ DPUIC นั่นเอง จากนั้นครับให้เราเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งมาที่คำว่า resource แล้วก็ตามไปหาคำว่า Moodle นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งเหมือนกัน รอโหลดสักครู่นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่เองก็จะมีชื่อวิชาแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ให้เรามองไปทางฝั่งขวามือครับ จะมีช่องที่เขียนไว้ว่า login นั่นเอง ลงไปข้างล่างให้เราใส่ username และก็ password เช่นเคยครับ เป็น password ของเราเองนะครับ อย่าไปเอาของคนอื่นมาใช้นะฮะโอเค เสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินเหมือนเดิม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น My Course นะครับ ซึ่งคอร์สเนี่ยของผมเนี่ยที่ผมเคยลงทะเบียนไปแล้ว ก็จะขึ้นมาตามที่เราได้ลงทะเบียนไปแล้วนั่นเอง ทีนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการจะลงทะเบียนลงใช้คอร์สของเรานะครับ ให้เราไปที่ semester undergraduate semester 1 นะครับ พอเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีวิชาให้เลือกนะครับ ลงมาข้างล่างตามปีของเรานั่นเอง อย่างผมนะครับของผมเรียน BN 307 Global Marketing นะครับ โดยอาจารย์พรหมพันธ์เราก็กดเข้าไปใช้หนึ่งที จากนั้นแล้วนะครับก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้เรามองไปที่ enrollment option นะครับ ข้างล่างเนี่ยจะเขียนว่า please enter password BN307 นะครับ ดังนั้น enrollment key ให้เราเขียนไปเลยครับว่า BN 307 แล้วก็ enroll me ครับ โอ้ผิดผิดผิดเอาใหม่นะฮะอีกทีหนึ่งต้องเป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับ เขียนตามนั้นเลย เขียนตามที่เห็นเลย แล้ว enroll me เท่านี้แหละครับ ก็จะสามารถใช้ระบบสื่อการสอนแบบออนไลน์ของวิชานั้นๆ ได้แล้วครับ เพียงเท่านี้ครับก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ฝากไว้บนสื่อแห่งนี้นะครับ ครับผมก็มีแค่นี้แหละครับ